โอ้ ว่าจะไปวัดถ้ำผาแด่นครับท่านผู้ชม ว่าจะไปวัดถ้ำผาแด่นลมมาแล้วครับ โอ้ยเมฆ โอ้ โอ้ยลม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  โอ้ยลมลม โอ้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 ลมอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้ โอ้มืดฟ้ามัวดินครับท่านผู้ชม มืดฟ้ามัวดินครับลมมาด้วยครับท่านผู้ชม มืดฟ้ามัวดินลมมาแล้วครับ โอ้ใบไม้ปลิวกันให้ว่อนเลย โอ้ย ลมมาลมมาแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ มืดฟ้ามัวดินมาเลยครับ ลมมาวันนี้ค่อนข้างสูงนะ ลมมาค่อนข้างสูงนะครับท่านผู้ชม โอ้ดูท้องฟ้าสิ โอ้ ดูท้องฟ้าสิ ลมมาแล้ว ลมมาแล้วลมมาแล้ว อืม อืมใบไม้ปลิวว่อน โอ้ โอ้ โอ้ลมลมลม โอ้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 ลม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  โอ้ลม วันนี้มีลมนะครับ ลมมาก่อนนะครับฝนยังไม่มานะครับลมมาก่อนนะครับ ลมเข้ามาแล้วนะครับ ดูเหมือนจะเป็นพายุนะครับพายุกาชิหรือทางขอภาษาญี่ปุ่นนะครับ มันเป็นลมมันเป็นพายุนะครับผม มันไม่ใช่ฝนธรรมดานะครับมันเป็นพายุนะครับ มันเป็นพายุครับผม โอ้ มืดฟ้ามัวดินมาเลย อืม มืดฟ้ามัวดินเลยครับผม โอ้ ใบมงใบไม้ปลิวกันให้ว่อนเลยครับท่านผู้ชม ลมลม โอ้พายุครับพายุครับ พายุครับพายุครับ โอ้ใบไม้ปลิวครับผม โอ้ โอ้ใบไม้ครับผม โอ้ พายุเข้าครับพายุเข้าครับ พายุเข้าครับผมพายุเข้าครับ โอ้ เป็นลมบนนะครับผม ลมบนครับ ผมอุตส่าห์อาบน้ำแต่งตัวว่าจะไปวัดถ้ำผาแด่นที่ได้เจอลมครับ เจอฝนครับผม มืดเลยครับท้องฟ้า มืดทะมึนเลยครับ อืม ลมครับลมครับ ต้นกล้วยจ๋าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหักเด้อ ต้นกล้วยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหักเด้อ เสียดายต้นกล้วยอยู่เด้อ เสียดายต้นกล้วยอยู่ อย่าหักเด้อ
สวัสดีครับผม หลังจาก พายุ มาเมื่อตอน เที่ยงกว่าๆครับผม มานานมากแล้วก็เพิ่งฝนก็เพิ่งจะมาหยุดเอา เมื่อตอน ประมาณ สี่โมงเย็นครับผม ก็เลยไปไหนไม่ได้ครับ ไปไหนไม่ได้ก็เลยต้อง ออกมาดูทุ่งนาครับผม ท้องฟ้าทุ่งนานี่ก็สวยงามครับผม สวยงามมากเลยครับ เนี่ยครับหลังจาก พายุพัดนะครับ เมื่อตอนเที่ยงนั้นพายุพัดนะครับ เนี่ยครับผม สวยงามมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ สวยงามจริงๆเลยครับผม สวยงามมากเลยครับท่านผู้ชม หลัง หลังจากฝนตกนะครับเนี่ยครับผมบรรยากาศยามเย็นนะครับ บรรยากาศยามเย็นครับผม ทุ่งนาแล้วก็ธรรมชาติครับผม ทุ่งนาธรรมชาตินะครับ สวยงามเขียวขจีมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยครับผม เนี่ยครับสวยงามมากเลยครับผม ก็เป็นสระบัวนะครับ ก็มีบัวแล้วก็มีพืชน้ำนะครับผม มีบัวมีพืชสวยงามมากครับท่านผม สวยงามมากเลยครับท่านผู้ชม สวยงามจริงๆเลยครับ สวยงามมาก บรรยากาศยามเย็นนะครับ แล้วก็มีกอบัวครับผม มีกอบัวครับ มีกอบัวสวยงามครับผม เนี่ยครับ บรรยากาศยามเย็นครับผม เนี่ยครับผม บรรยากาศ ทุ่งนายามเย็นครับ บรรยากาศทุ่งนายามเย็นครับผม มาชม นกชมไม้เนี่ยครับผม ชมนกชมไม้ยามเย็นครับผม ชมนกชมไม้ยามเย็น ตั้งแต่เที่ยงไปไหนไม่ได้เลยครับเพราะว่าฝนตกครับผม โหดูสิครับไข่หอย เต็มไปหมดเลย ดูสิครับไข่หอยเต็มไปหมดเลย เนี่ยนี่ก็พืชน้ำนะครับผม เสียงนกร้อง เสียงกบ เสียงเขียดร้องครับผม เสียงกบ เสียงเขียดร้อง เสียงนกร้องครับ บรรยากาศดีมาก นะครับผม บรรยากาศดีมาก อันนี้เขาก็ปิดน้ำแล้วนะครับ ปิดน้ำเพื่อเก็บ เก็บกักน้ำไว้นะครับ อันนี้ก็เป็น สระบัวครับผม เป็นกอบัวครับ กอบัวครับผม สวยงามมากเลยครับผม เนี่ยครับ สวยงามมากครับตอนเย็นครับผม ตอนเย็นสวยงามมากเลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็ทำเป็น ที่เขาปล่อยน้ำครับผม ที่เขาปล่อยน้ำนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ใส่ตาข่ายดักปลานะ ไม่ได้ใส่ตาข่ายดักปลานะครับ พอเขาปล่อยลงมา น้ำตัวนี้ก็มาจากห้วยนะครับ ไหลมาจากห้วยครับผม เนี่ยครับ บรรยากาศยามเย็นครับผม สวยงามมากเลยครับ บรรยากาศยามเย็นครับผม บนภูพานนั้นก็ เมฆหมอกก็ ลงปกคลุมครับผม ครับ เมฆหมอกก็ลงปกคลุมครับผม เมฆหมอกก็ลงปกคลุมที่ภูพานนะครับ เมฆหมอกลงปกคลุมครับผม โอ้ สบายใจจังเลย บรรยากาศยามเย็นครับผม สบายใจมากเลยนะครับ สบายใจจริงๆเลย นะครับ สวยงามมากเลยครับ ธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติยามเย็น ดวงอาทิตย์ก็ คล้อยต่ำลงครับผม คล้อยต่ำลงนะครับ คล้อยต่ำลง ก็กำลังจะตกที่ ภูพานครับผม ความจริงก็ ไม่ใช่ดวงอาทิตย์ตกหรอกครับ <laughs> โลกเราหมุนไป โลกเราหมุนไป แต่โบราณเราเราบอกว่าดวงอาทิตย์ตกนะครับ โลกเราหมุนไปนะครับ หมุนรอบดวงอาทิตย์ครับผม เนี่ยครับ โลกของเราก็หมุนรอบดวงอาทิตย์ หมุนรอบตัวเองหนึ่งวัน หมุนรอบดวงอาทิตย์หนึ่งปีครับ ก็เลยทำให้เกิดบรรยากาศ สวยงาม ทำให้มีกลางวันกลางคืน ทำให้มีความร้อนความเย็น ทำให้มีฝนตกครับผม อยากนกกระบินกันให้ว่อนเลยนะครับ นกกระบินกันให้ว่อนเลยครับผม เนี่ยเสียงนกก็ร้องอยู่ครับผม เสียงนกเขาก็ร้องอยู่นะครับ อก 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 ไม่รู้นกอะไรครับ ไม่รู้นกอะไรครับเขาร้องครับ เขาร้องครับผม โอ้สวยงามจริงๆนะครับบรรยากาศยามเย็น นี่ครับผมมีเสียงนกร้องด้วยนะครับ มีเสียงนกร้องด้วยนะ ไม่รู้นกอะไรร้องครับผม ไม่รู้นกอะไรร้อง ไม่รู้นกอะไรร้องครับผม นกก็กำลังบินนะครับ เขาจะบินกลับรังของเขาแล้ว แล้วก็เขาจะบินกลับรังของเขาแล้วนะครับ นกก็จะบินกลับรังของเขาแล้วนะครับ นะครับ โอ้ หญ้าขึ้นเยอะเหมือนกันนะ หญ้าขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับ ตาม กอข้าวต่างๆนะครับ ต้นตาล โอ้ยตรงนี้คิดถึงตอนนั้นเลย ที่มาตรงนี้นะครับ ตอนคิดถึงมาก้านเขียดน้อย <laughs> มาก้านเขียดน้อยประมาณเดือน เอ่อธันวาครับผมธันวามกราปีใหม่โอ้สนุกสนานมากเลยตรงบริเวณนี้ครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ ตอนกลางคืนนะครับผม อยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆจังเลยมันสนุกจริงๆนะครับท่านผู้ชม มันสนุกมากเลยนะครับ มาก้านเขียนแล้วมันสนุกมากเลยนะครับ สนุกจริงๆเลยนะครับ ก็เสียงนกร้องครับผม ไม่รู้นกอะไรนกกระปุดหรือนก หรือนกอะไรไม่รู้ ร้องออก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 อยู่นะครับผม มันก็ เนี่ยครับเสียงดัง เขาร้องเสียงดังนะครับ เขาร้องเสียงดังมากเลยนะครับ สมัยก่อนนั้นไกลไกลนะครับ ปัจจุบันนี้ใกล้ เพราะว่าถนนหนทางมันถึงกันหมดครับ ถนนหนทางถึงกันหมดเลยครับท่านผู้ชม ครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ เสียงเขียดร้องเสียงนกร้องครับผม เนี่ยครับ นกร้องครับ เสียงนกร้องครับผม สวยงามครับผม สวยงามจริงๆเลยครับ หลังฝนตก ท้องฟ้าก็จะสวยงามครับผม ทุ่งนายามเย็นครับ สวยจริงๆเลยครับ รองเท้าก็ลื่น เนี่ยครับ สวยงามมาก สวยงามจริงๆเลยดูครับเสียงนกเขาร้องเสียงดังมากเลยนะครับ เสียงนกร้องเสียงดัง ครับผมบรรยากาศยามเย็นครับผม คือเมื่อตอน เมื่อตอนเที่ยงถึงสี่โมงไปไหนไม่ได้เลยครับ ออกไปไหนไม่ได้เลยครับเพราะฝนตกนะครับผม ฝนตกแล้วก็มีลมพัดแรงด้วยครับผม ก็ หลังจากฝนตกมาก็เลย ต้องมาดูบรรยากาศหลังฝนตกครับผม ท้องฟ้าก็สวยงามครับผม พระอาทิตย์ก็กำลังจะอัสดงนะครับ อัสดงนี่ก็เป็นภาษาสันสกฤตนะครับ ภาษาสันสกฤตก็คือพระอาทิตย์มันตั้งอยู่ไม่ได้มันตกนั่นเอง มาจากภาษาบาลีนะครับ อัตถังคเตนะครับ สุริเยนะครับ เมื่อพระอาทิตย์ถึงซึ่งการตั้งอยู่ไม่ได้ก็คือพระอาทิตย์ตกนั่นเอง นี่คือบรรยากาศ พระอาทิตย์กำลังจะตกครับผม อยู่ใกล้ๆกับต้นตาลนะครับ สวยมากเลยครับท่านผู้ชม พามาชมบรรยากาศตอน พลบค่ำครับผม ตอนอาทิตย์กำลังอัสดงนะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้จะสร้างความสวยงามสร้างบรรยากาศ หลังฝนตก ให้แฟนคลับได้ดูนะครับผม ให้ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับดวงอาทิตย์กำลังจะตกนะครับผม ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่คอยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับผม ผมก็ หลังจาก ผิดหวังน้อยๆ <laughs> ผิดหวังน้อยๆนะครับ ผิดหวังน้อยๆนิดหน่อย ก็มาทำคลิปต่อนะครับ ที่ว่าผิดหวังก็คือ ผม กรอกบัญชีไม่ผ่านครับก็เลยต้องมาทำคลิปต่อแล้วก็ เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ก่อนติดตาม ที่ดูให้นะครับผมที่กดไลค์ที่กดแชร์ครับผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับผมคลิปนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ